คน นี่ครับ ผมไม่รู้ว่ากินได้หรือเปล่าครับทุกคนเพราะผมไม่เคยกินครับไม่รู้ว่าเป็นเห็ด อะไรนะทุกคนใครที่รู้จักชื่อก็คอมเมนต์มาให้ผมหน่อยครับ วันหลังผมจะได้ รู้นะครับ ผมว่าน่าจะกินได้นะครับ เพราะ นี่ครับทุกคนดอกนี้สวยงามมากนะครับทุกคน นี่ครับ ตุ่มๆอยู่นะครับนี่ คล้ายๆเห็ดแดงนะครับ เดี๋ยวผมลองเก็บ ดูนะ นี่ครับ ไม่รู้ว่าเห็ดแดงหรือเปล่าทุกคน นี่นะครับ สีสันน่า สนใจมากแล้ว อันนี้รอยอะไรทุกคน รอยเล็บหรือเปล่าทุกคน นี่รอยเล็บหรือเปล่าทุกคน คล้ายๆรอยเล็บ ไม่รู้ว่าเป็นหมีหรือเปล่าทุกคน รอยเล็บค่อนข้างจะกว้างเหมือนกันนะครับทุกคน นี่ครับ หมีหรือเปล่าครับทุกคนดูสิครับดูร่องรอย ไม่รู้มันจะตามผมมาหรือเปล่าทุกคนเมื่อกี้มันเห็นผมแล้วมันโดดเลยนะ มันโดด ผมเจอตั้งข้างล่างนู้นนะ ครับสวัสดีครับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ Dow Lifestyle วันนี้ผมก็ได้พาเพื่อนๆพี่ๆเข้ามาในป่านะครับทุกคนวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆพี่ๆมาหาเห็ดกันนะครับทุกคนอ่าปีนี้นะครับเห็ดเริ่มที่จะออกแล้วนะครับทุกคน อันนี้เห็ด เห็ดบนดอยนะครับใช่เห็ดถอบนะครับวันนี้มาดูกันแล้วว่าเราจะได้เห็ดกลับบ้านหรือเปล่าทุกคน เดี๋ยวมาดูกันครับมันมีเห็ดหลายอย่างที่เราสามารถกินได้และกินไม่ได้ทุกคนก็รอติดตามรับชมครับว่าบรรยากาศการหาเห็ดของเราในวันนี้จะเป็นยังไงก็ ฝากติดตามรับชมไปพร้อมๆกันแล้วใครที่เข้ามาชมคลิปของเราเป็นครั้งแรกก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้อ่าผมด้วยนะครับทุกคน โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมไปพร้อมกันนะครับไป ครับทุกคน ระหว่างที่ผมเดินมานะครับผมมาเจอเห็ดชนิดหนึ่งนะครับทุกคน ไม่รู้ว่าเราสามารถกินได้หรือเปล่านี่ นี่ครับทุกคน นี่ครับ ผมไม่รู้ว่ากินได้หรือเปล่าครับทุกคนเพราะผมไม่เคยกินครับไม่รู้ว่าเป็นเห็ด อะไรนะทุกคนใครที่รู้จักชื่อก็คอมเมนต์มาให้ผมหน่อยครับ วันหลังผมจะได้ รู้นะครับ ผมว่าน่าจะกินได้นะครับเพราะมันมีร่องรอยของแมลงกินนะครับทุกคน นี่นะครับ มันน่าจะกินได้นะครับแต่ผมไม่เคยกินนะครับ ไอ้มันมีแมลงออกมานะครับทุกคนนี่ครับ ว่าน่าจะกินได้นะครับทุกคน แต่ผมไม่กล้ากินนะเพราะว่าไม่เคยกินนะครับนี่ครับดอกใหญ่ๆนะครับทุกคน นี่ครับ มันน่าจะกินได้ครับเพราะแมลงกินนะครับ แต่ผมไม่เคยกินครับไม่กล้ากินครับ ผมเขาไม่ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าเห็ดอะไรนะครับใครที่รู้จักชื่อก็คอมเมนต์มาได้เลยครับ นี่นะครับเห็ดอะไรก็ไม่รู้นะทุกคน แต่ผมไม่ผมยังไม่เก็บนะเพราะผมผมไม่เคยกินเหมือนกันนะเห็ดชนิดนี้นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามไปดูว่ามันจะมีเห็ดอันไหนบ้างที่เราสามารถกินได้นะครับ เราจะไปติดตามรับชมไปพร้อมๆกันเลยนะครับ เดี๋ยวครับทุกคน บริเวณป่าที่นี่จะเป็นป่าสนหมดเลยนะทุกคน สังเกตได้เลยครับป่าที่นี่จะมีแต่ต้นสนนะครับทุกคน นี่ครับส่วนมากจะเป็นสน สามใบนะครับทุกคนสนชนิด สนที่นี่นะครับจะมีสนสามใบนะครับนี่นะครับสังเกตได้เลยครับทุกคน นี่ครับมันจะมีสามใบแบบนี้นะทุกคน นี่ครับ และเปลือกมันจะไม่ค่อยหนาเหมือนสนสองใบนะครับสนสามใบนี้เปลือกมันจะบางกว่าสนสองใบนะครับทุกคน สนสองใบนี้เปลือกมันจะหนาแล้วก็ต้นจะออกดำๆนิดหน่อยครับ นี่ครับต้นสนนะครับ นี่ เดี๋ยวเราจะไปหาเห็ดกันต่อเลย ไม่รู้ว่าเราจะเจอหรือเปล่า ผมเจอแต่เห็ดที่ไม่รู้ว่าไม่เคยกินนะครับเจอเยอะมากเลยเมื่อกี้ เดี๋ยวเรา ไปตามหาเห็ดที่ เราจะเอามาทำเป็นกับข้าวกันดีกว่า ว้าวเพื่อนๆพี่ครับ อันนี้ไม่รู้ว่ามันเป็นโพรงอะไรนะครับนี่ครับอุ้ยแมลงครับ โพรงใหญ่มากๆครับทุกคนไม่รู้ว่ามีสัตว์หรือเปล่าข้างในนะ นี่นะเป็นรูใหญ่มากครับ โอ้โหลึกเข้าไปข้างในโน่นนะทุกคน โพรงไม้ใหญ่ๆนะครับ มีต้น ดอกกล้วยไม้นะครับเต็มไปหมดเลยครับ นี่ครับ นี่ครับต้นดอกกล้วยไม้นะครับ นี่ออกตามธรรมชาตินะครับนี่ นี่ครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะเดินต่อแล้วเผื่อเราเจออะไรก็จะเก็บบรรยากาศให้คุณผู้ชมได้ดูนะครับ ถ้าเราเจออะไรนะครับ แต่ปัญหาก็คือเรายังไม่เจอเห็ดที่เราสามารถ อ่ะเอาไปกินได้นะครับเห็ดที่ผมเคยกินนะครับ นี่ นี่ครับเพื่อนๆพี่ๆครับ นี่ครับ ไม่รู้ว่าเห็ดนี่ เหมือนจะกินได้นะครับทุกคน คล้ายๆเห็ด ไข่ห่างนะ ไม่รู้ว่ามันใช่หรือเปล่าครับ นี่ก็ออกนะ ออกเต็มไปหมดเลยครับทุกคน นี่ครับ แต่เหมือน ไม่รู้ครับ เหมือนจะกินได้นะแต่หน้าตาเหมือนก็ไม่กล้ากินนะครับเพราะว่า ไม่ไม่เคย กินร้อยเปอร์เซ็นต์นะทุกคนสีนี้นะครับ ผมกินเนี่ยอาจจะสีอีกอย่างหนึ่งนะครับ นี่ครับ หรือว่าเรายังไม่กล้าเอานะครับ อันนี้เห็ดอะไรครับทุกคน เห็ดดำๆนี่ครับ โอ้เห็ดออกเยอะมากครับช่วงนี้ แต่มันเริ่มแก่นะครับเริ่มบานออกแบบนี้ครับทุกคน โอเคนะครับเดี๋ยวเราไม่ จะยังไม่เอาไม่แน่ใจชัดร้อยเปอร์เซ็นต์ครับยังไม่เอาไปนะครับ ไม่งั้นไม่กล้ากินเหมือนกันครับ อันนี้เราสามารถกินได้นะทุกคน เห็ดไข่ห่างนะครับแต่มันแก่แล้วนะครับทุกคน มันแก่แล้วนะครับทุกคน ถ้ามันหนุ่มนี่ผมเอาไปอยู่ครับแต่ถ้าเอาแก่แบบนี้ถ้าเราใส่ถุงมันจะเละหมดเลยครับ ไม่เอาไปดีกว่าครับ นี่ครับทุกคน ผมก็ได้เดินมาเจอผลไม้ป่านะครับทุกคน นี่ครับไม่รู้ไม่รู้ภาษาไทยเขาเรียกว่า ผลไม้นี้ชื่ออะไรครับ แต่ภาษากะเหรี่ยงจะเรียกว่าครือนะครับครือซ่านะครับ อืม อืม เอาไว้หวานหวานขมขมขมครับ ว่ายังไม่สุกดีครับ นี่ครับลักษณะต้นมันครับจะเป็นแบบนี้นะครับทุกคน เนี่ยก็คือซ่านะครับ นี่ครับทุกคนขอกินน้ำก่อนนะครับ ซื้อน้ำมาด้วยครับน้ำมะขามนะครับทุกคน อย่างพวก อะไรไม่ตอมหน้าตอมตานะครับ ซื้อขนมเลยครับ มากินขนมครับ ครับกินขนมด้วยกันครับทุกคน เหมือนผมจะได้ยินฟ้าร้องครับ ทางฝั่งนู้นนะครับ ไม่รู้ฝนจะตกหรือเปล่าครับทุกคน ช่วงนี้อ่าเริ่มเข้าหน้าฝนแบบเต็มตัวแล้วนะครับ ฝนตกบ่อยเหมือนกันครับทุกคน นี่เลยนะครับทุกคน ผมมาเจอแล้วนะครับ เห็ดที่เราสามารถเอาไปกินได้นะครับนี่ครับ เห็ดไข่ห่านครับนี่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 ดอกนี้แหละสวยมากครับ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บเห็ดก่อนนะครับ ทางนู้นก็มีสองดอกนะครับนู่นนะครับ เดี๋ยวขอเก็บเห็ดก่อนนะครับ นี่ครับทุกคนดอกนี้สวยงามมากนะครับทุกคน นี่ครับ ตุ่มๆอยู่นะครับ นี่ เขาเรียกว่าเห็ดไข่ห่างครับนี่ โอ้นี่ดอกนี้ไม่รู้ว่ากินได้หรือเปล่า ดอกเล็กมากครับทุกคน เดี๋ยวขอแกะดูก่อนนะครับ อ่ายังไม่กล้ากินนะครับทุกคน เพราะดอกมันเล็กเกินครับ โอ้มีที่นี่สองดอกครับทุกคน นี่ครับ ดอกบานแล้วครับ ดอกบานหมดแล้วครับ นี่ครับทุกคน ระหว่างที่ผมเดินมามาเจอขุยไอตัวตุ่นนะครับนี่ครับ ขุยตัวตุ่นนะครับ อ่าทุกคน เห็ดพวกนี้ไม่รู้ว่ากินได้หรือเปล่าครับไม่ใช่เห็ดแดงหรือ คล้ายๆเห็ดแดงนะครับ เดี๋ยวผมลองเก็บ ดูนะ นี่ครับ ไม่รู้ว่าเห็ดแดงหรือเปล่าทุกคน นี่นะครับ สีสันน่า สนใจมากนะครับมันมีรอยแกะรอยกินนะครับ น่าจะกินได้นะครับทุกคนผมว่านะครับ มันเห็นเห็ดก่อแดงนะครับ คล้ายๆเห็ดก่อแดงนะครับน่าจะใช่อยู่นะครับ แต่ผมก็ไม่รู้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ น่าจะเป็นเห็ดก่อแดงนะครับผมจำชื่อน่าจะไม่ผิดนะครับ นี่นะครับ เห็ดก่อแดง เดี๋ยวเอาไปด้วยนะเผื่อว่าคนทางบ้านเขารู้กันนะครับ โอ้โหทุกคน ดูสิครับ ต้นต้นสนนะครับใหญ่มากนะครับทุกคน มันล้มนะครับ นะครับ โอ้โหต้นค่อนข้างจะใหญ่เหลือเกินครับทุกคน ใหญ่มากครับทุกคน ล้ม นะครับล้มตายนะครับ ไม่รู้ว่ามันโดนเผาหรือเปล่านะครับตอมันนะครับนี่ครับทุกคน นี่ครับใหญ่ไม่ใหญ่ก็ดูเองนะครับใหญ่กว่าตัวผมเยอะเลยครับ นี่ครับ ใหญ่จริงๆครับทุกคน ทุกคนครับ ระหว่างที่ผมเดินมาครับผมมาเจอร่องรอยอะไรไม่รู้ครับ ร่องรอยใหม่ๆนะครับ นี่ นี่นะทุกคน ร่องรอยใหม่ๆครับ เอ้า อันนี้รอยอะไรทุกคน รอยเล็บหรือเปล่าทุกคน นี่รอยเล็บหรือเปล่าทุกคน คล้ายๆรอยเล็บ ไม่รู้ว่าเป็นหมีหรือเปล่าทุกคน รอยเล็บค่อนข้างจะกว้างเหมือนกันนะครับทุกคน นี่ครับ หมีหรือเปล่าครับทุกคนดูสิครับดูร่องรอยครับ รอยเท้าของมันนะทุกคน นี่นะ ลองดูใกล้ๆนะทุกคน โอ้โห ตัวใหญ่นะครับสัตว์อะไรไม่รู้ครับตัวใหญ่มากครับ ไม่รู้ว่าเป็นหมีหรือเปล่าครับทุกคน เดี๋ยวต่อจากนี้ถ้าผมเดินผมก็ต้องระวังนะครับทุกคน จะค่อยๆย่องย่องไปนะครับเพื่อถ้าเราเจอหมี เราจะ ตั้งหลักทันนะครับ ตอนนี้ผมก็ต้องระวังนะครับทุกคน รู้สึกไม่ปลอดภัยนะครับทุกคน เพราะว่าร่องร่องรอยค่อนข้างจะใหม่มากๆครับทุกคน ร่องรอยนะครับ ค่อนข้างจะใหม่มากๆครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะ ผมว่า ไม่รู้จะเดินต่อหรือว่ายังไงดีครับเจอแบบนี้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวจะไปต่ออีกนิดหน่อยครับเผื่อเราเจอเห็ด นี่ทุกคน อันนี้เป็นรอยอะไรครับทุกคน ไม่รู้ว่าไอตัวเมื่อกี้หรือเปล่าครับทุกคนเนี่ยรอยครับ เหมือนมัน เดินลงมานะครับ นี่ครับร่องรอยใหม่ๆนะทุกคน นี่ครับ ไม่รู้ว่าเป็นหมีหรือเปล่าครับทุกคน ร่องรอยค่อนข้างจะใหม่มากครับ เหมือนมันถลายลงมานะทุกคน สังเกตจากร่องรอยนะครับเหมือนมันจะถลายลงมาจากข้างบนนู่นนะครับเมื่อกี้ผมเจออ่ารอยข้างบนนู่นนะครับทุกคนตอนนี้ผมก็เดินลงมานะครับ อ่า ผมรู้สึกไม่ปลอดภัยนะครับเหมือนว่ามันจะอยู่ใกล้ๆบริเวณนี้แหละครับทุกคน มันน่าจะเป็นหมีนะครับว่ารอยค่อนข้างจะใหญ่มากๆผมต้องระวังนะครับ หรือว่ามันอยู่ข้างล่าง บริเวณนี้เป็นป่าใหญ่แล้วทุกคน ป่าใหญ่มากๆนะทุกคน แต่ ส่วนมากจะมีแต่ต้นสนนะครับทุกคน ผมจะพูดเบาๆนะครับผม ก็รู้สึกอันตรายเหมือนกันครับตั้งแต่เจอร่องรอยนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นสัตว์ชนิดไหนนะครับผมว่าสงสัยน่าจะเป็นหมีนะครับดูจากร่องรอยนะครับ ทุกคน หมีจริงๆด้วยทุกคน มันเห็นผมแล้วมันโดดลงมาจากต้นไม้ต้นนู้นนะครับคน นู่นนะครับ ไม่รู้ว่ามัน ว้าวเมื่อกี้มันโดดลงจากต้นไม้นะครับไม่รู้ว่ามันจะขึ้นมาหาผมหรือเปล่า วิ่งไปก่อนครับคน ปลอดภัยครับ มีจริงๆนะครับ ถ่ายคุณผู้ชมไม่ทันแล้วมันไกลไปไหน ไม่รู้มันจะตามผมมาหรือเปล่าทุกคน เมื่อกี้มันเห็นผมแล้วมันโดดเลยนะ มันโดด ผมเจอตั้งข้างล่างนู้นนะ ผมถ่ายไม่ค่อยทันนะเพราะ มันอยู่ ล่างนู้น ผมวิ่งขึ้นมาไกลมากครับมัน เหนื่อยสุดๆ มันเห็นผมปุ๊บมันโดดลงเลยนะครับไม่รู้ว่ามันจะวิ่งมาหาผมหรือว่ามันกลัวผมยังไงผมไม่รู้นะผมวิ่งไว้ก่อนนะครับเพราะมันอันตรายครับหมีเนี่ยนะ โอเค ตอนนี้ผมกำลังวิ่งขึ้นสันเขานะ วิ่งให้ถึงสันเขาแล้วก็ไปที่ที่จอดรถผมนะครับ โอเค ไม่รู้ว่ามันจะตามมาอยู่หรือเปล่าครับ ตอนแรกผมเห็น เห็นปุ๊บแล้วมันมองมาที่ผมแล้วมันกระโดดลงจากต้นไม้นะครับ ผมไม่รู้ว่ามันจะกระโดดแล้วขึ้นมาหาผมหรือเปล่าครับ ผมวิ่งไว้ก่อนนะ ปลอดภัยไว้ก่อนนะครับทุกคน มันอันตรายเหมือนกันนะครับทุกคน เจอแบบนี้นะทุกคน ถ้า แล้วมันวิ่งตรงมาที่เราครับถ้ามันทำร้ายเรานี่ เราอาจถึงตายก็ได้นะครับหมีป่าแบบนี้ทุกคน ตอนนี้ผมขึ้นมาเกือบถึงสันเขาแล้วครับ ถึงที่จอดรถผมแล้ว เหนื่อยมากๆครับเกือบเป็นลมครับวิ่งขึ้นสันเขาครับ นู่นครับ วิ่งขึ้นมาจากข้างล่างนู่นนะ ไกลมากครับทุกคน ถ่ายให้คุณผู้ชมแทบไม่ทันครับ พอวิ่งมาด้วยครับถ่ายไปด้วยเหนื่อยจริงๆครับ นี่นะครับทุกคน ตอนนี้ผมถึงที่จอดรถแล้วนะ ผม เหงื่อออกแล้วทุกคน เหนื่อยมากๆครับ วิ่ง วิ่งจากข้างล่างนู่นครับขึ้นมา ไม่รู้ว่ามันเป็นหมีชนิดไหนครับ แต่ตัวค่อนข้างที่จะใหญ่ครับ มันอยู่บนต้นไม้กลางภูเขานู่นครับ ผมเดินลงไปยังไม่ถึงครับ ผมเห็นก่อนนะครับ แล้วมันก็เห็นผมนะครับ แล้วก็มันก็โดดลงจากต้นไม้ครับ ไม่รู้ว่ามันจะวิ่งขึ้นมาหาผมหรือเปล่าครับ หรือว่ามันหนีผมครับ ผมไม่รู้เหมือนกันครับ ผมก็คิดว่าปลอดภัยไว้ก่อนครับ วิ่งขึ้น สันเขาไกลมากๆ เปียกหมดแล้วตอนนี้ ไม่รู้ว่าไอ้หมีตัวนั้นมันวิ่งตามผมมาหรือเปล่าครับ ผมวิ่งไว้ก่อนครับ เพราะมันอันตรายนะครับคนแบบนี้นะครับ ยิ่งเป็นหมีด้วยนะครับ สัตว์ร้ายนะครับ หมีนะครับ ดุร้ายนะครับ มันสามารถฆ่าเราง่ายได้นะครับทุกคน นี่ครับ ตอนนี้ก็ถึง ที่จอดรถมอเตอร์ไซค์ผมนะครับ ขอขอพักแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคนะครับทุกคน เดี๋ยวผมก็ต้องขอตัวกลับก่อนนะครับ ก็วันนี้จะมาหาเห็ดนะครับ แต่สิ่งที่เราเจอก็คือหมีนะครับ เป็น อ่า สิ่งที่เกินคาดมากๆครับ ก็อันตรายด้วยนะครับทุกคน ก็ไม่รู้ว่ามันจะมาทำร้ายเราหรือเปล่าครับ นี่ครับ เราก็ได้เห็ดแค่นี้นะครับทุกคน ก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากติดตามด้วยครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ ก็เรามาหาเห็ดนะครับ แต่เรามาเจอแบบนี้นี่ขอกลับบ้านก่อนเลยครับ เพราะว่าบริเวณนี้เป็นป่าใหญ่นะครับ ป่าค่อนข้างใหญ่นะครับ ข้างล่างเป็นป่าทึกเลยนะครับ ผมไม่กล้าลงไปแล้วครับทุกคน ผมจอดรถแค่สันเขานะครับทุกคน ก็ ก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับทุกคน โอเคนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับ ว่าผมจะพาเพื่อนๆพี่ไปไหนครับ ตอนนี้ผมก็ต้องรีบกลับก่อนนะครับ เพราะว่าอันตรายนะทุกคนแบบนี้นะครับ โอเคนะครับ